ด้วยงานที่แนนทำเนี่ยต้องเจอแดดเป็นประจำนะคะ แล้วก็ต้องแต่งหน้าจัดเต็มตลอดเลย ซึ่งมันก็ทำให้แนนเป็นฝ้านั่นเอง เวลาออกไปข้างนอกหรือไปเจอเพื่อนเนี่ยเขาก็จะจ้องมองหน้าเราเลย รู้เลยค่ะว่าจ้องฝ้าเราแน่ๆ ตรงนี้เลยนะคะเนี่ยสิวเนี่ยพอยุบแล้วก็จะทิ้งร่องรอยจุดด่างดำไว้ให้เราดูต่างหน้านะคะ มันทำให้แนนขาดความมั่นใจมากเลยนะคะ จนเพื่อนแนนนะคะ ได้แนะนำให้แนนได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ Glow X Hydro Max นะคะ คือเจลครีมตัวนี้ค่อนข้างครบเลยนะคะ ทั้งช่วยให้ผิวหน้าแข็งแรงนะคะ และยังช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะ และอีกอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นปัญหาสิวนะคะ สิวใหม่ไม่เกิด และก็ร่องรอยจุดด่างดำหรือรอยแดงจากสิวเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะคะ Glow X ตัวนี้นะคะ ซึ่งตอบโจทย์มากสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหน้าเหมือนแนนค่ะ